รู้สึกไม่ดีกับตัวเองเลยค่ะ เพราะว่าออกจากงานประจำมาเพื่อเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะ แล้วก็รู้สึกไร้ค่าที่เราไม่มีรายได้ รู้สึกไร้ค่าที่ต้องให้สามีเลี้ยงนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ครูแองจี้จะมาช่วยตอบโจทย์ให้กับลูกผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่ตอนนี้กำลังคิดว่ารู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะ แล้วก็เศร้าหมอง สิ้นหวัง เกิดจากไม่มีรายได้นะคะ แท้จริงแล้วลึกๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะทุกคน เกิดจากที่ธรรมชาตินะ เวลาใครที่เคยหาเงินได้นะ คนที่เคยมีความรู้และหาเงินได้ แล้วตัดสินใจมาเป็นแม่บ้าน แล้วตัดสินใจมาดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่นะคะ แล้วเราแบมือนะคะ แบมือรอรับเงินอย่างเดียวนะคะ จากผู้ชาย ให้ผู้ชายหาเลี้ยงนะคะ ใหม่ๆเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอกนะคะ แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเรามีความรู้สึกว่าตัวเราไม่มีคุณค่า ทุกคนรู้ไหมคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ เพื่อนๆทางบ้าน สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือว่าการที่เราอ่ะมันดีมากกว่าได้เงินได้ทองอีกนะ คือว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเขาวิจัยมาแล้วนะ ว่าโดยเฉพาะ 30 ขึ้นไป 35 ขึ้นไปนะคะ จุดนี้เราสามารถเลี้ยงลูกได้นะคะ เรารับเงินของแฟนได้นะ แต่เราต้องรีบทำตัวเองให้มีคุณค่ามากที่สุดนะคะ เพื่ออะไร เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีคุณค่าต่อโลกใบนี้ ฉันยังมีคุณค่าต่อตัวฉันเองนะคะ เพราะว่าการที่เราแบมือรับเงินใครเป็นนานๆเนี่ย มันจะมีความไม่เป็นอิสระนะ ถึงแม้เขาจะเป็นสามีของเราก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีอะไรบางอย่างนะ ที่เขาเรียกว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ เพราะว่ามันจะขาดการตัดสินใจที่ดีนะ จริงๆแล้วผู้หญิงทุกคนนะคะ ก็คือว่าจำเป็นที่ต้องใช้ในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าการตัดสินใจเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญเวลาเราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่แฟนเรามาครอบงำความคิดของเรานะคะ หนึ่งในนั้นก็เป็นผลพวงอิทธิพลจากการที่เขาให้เงินเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตามนะ คุณจะตกสถานะไหนก็ตามนะ คุณอาจกำลังเศร้าอยู่นะ ที่ครูแองจี้ไม่รู้จักนะคะ แต่ให้คุณนะดูครูแองจี้ในคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วเริ่มทำตามนะคะ เริ่มคิดว่าฉันต้องรีบหาอะไรบางอย่างถึงแม้ว่าคุณเป็นแม่ลูกอ่อนนะ ก็คือครูแองจี้เคยผ่านการเป็นแม่ลูกอ่อนมาแล้วนะคะ แล้วครูก็เลี้ยงลูกคนเดียวด้วยนะคะ ครูไม่มีสามีเลี้ยงนะ แต่ว่าคุณต้องคิดว่าฉันจะต้องกลับมาเป็นตัวเอง เป็นตัวตนตัวเองให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เริ่มหาอะไรบางอย่าง เริ่มต้นจากจุดเล็กๆอะค่ะ หาอะไรบางอย่างให้เกิดเป็นรายได้ก่อน พอเวลาเป็นรายได้เข้ามาเนี่ยถึงแม้มันจะเล็กๆน้อยๆก็ตามนะ แต่ว่ามันจะมีคุณค่าทางใจมากๆเลยว่าฉันเป็นคนหารายได้เอง ฉันเป็นคนมีคุณค่านะ หรือว่าคลิปอะไรดีๆนะ ที่ตอนนี้ยุคนี้นี่มีคนออกมาพูดเรื่องแรงบันดาลใจเรื่องอะไรดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วคลิปครูแองจี้ก็มีค่อนข้างเยอะมากนะคะ ให้คุณไปศึกษานะคะ ว่าเนี่ย หนูอะสามีเลี้ยงนะ แต่หนูอยากจะเริ่มต้นยังไงให้หนูมีรายได้ หนูอยากจะทำให้ตัวเองมีคุณค่า หนูค่อยๆเรียนรู้แต่ละคลิปแต่ละคลิปนะคะ ไม่ต้องไปปรึกษาและไม่ต้องถามแฟนว่าแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหม คุณต้องเริ่มจัดการชีวิตตัวคุณเองก่อน ให้คุณยืนได้ด้วยตนเองก่อน แล้วคุณจะมีอิสรภาพนะคะ ทางใจ ทางเวลา ทางความคิด เวลาที่แฟนหรือว่าสามีเนี่ย แบบบางคนเนี่ยเจอเรื่องราวค่อนข้างจะเลวร้ายนะ อาจจะต้องอยู่กับผู้ชายคนนั้นเพียงเพราะ ผู้ชายคนนั้นให้เงินให้ทองนะ คุณก็จะมีอิสระเลือกได้และคิดได้ว่าชีวิตต่อไปคุณจะเป็นยังไงค่ะครูแองจี้ขอสนับสนุนให้ผู้หญิงทุกคนสามารถใช้สมองและความคิดของตัวเองได้อย่างแข็งแรงและมั่นคงค่ะ ใครอยากให้ครูแองจี้นะคะ เป็น mentor ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ เริ่มตั้งแต่ธุรกิจออนไลน์เริ่มต้นนะคะ ยันมีของเป็นเจ้าของแบรนด์สต็อกหรือเป็นบริษัทใหญ่ๆนะคะครูแองจี้ยินดีนะคะ ที่จะ mentor ให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็มีลูกศิษย์เนี่ยที่เข้ามาเรียนคลาสครูแองจี้เนี่ยค่อนข้างหลายคลาสแล้วนะคะ ยังไงนะคะ ทักแชทด้านบนนี้เลยนะคะ ที่ครูแองจี้ได้ ติดเอาไว้นะคะ ทุกคนก็ทักมาคุยกับครูแองจี้ได้ค่ะ
ชอบสาระธุรกิจแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูแองจี้ด้วยนะคะ ครูแองจี้จะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อช่วยในการทำธุรกิจในทุกๆวันค่ะ